สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูตั๊กนะคะ ในวันจันทร์ที่ 21 มิถุนายน พศ 2564 ค่ะสำหรับหน่วยนี้นะคะ เราจะเรียนชื่อหน่วยว่าโรงเรียนของเราค่ะ เด็กๆทราบกันแล้วเนาะว่าเราอยู่โรงเรียนวัดลาดปลาดุกค่ะ โรงเรียนวัดลาดปลาดุกของเรามีอาคารทั้งหมด 3 อาคารนะคะ มีอาคารที่ 1 จะเป็นอาคารของท่านพี่ผอ.อยู่นะคะ แล้วก็อาคารที่ 2 ที่เป็นของนักเรียนชั้นอนุบาล อาคารที่ 3 นะคะก็จะเป็นห้องเรียนของพี่ป.4 ถึงป.6 นะคะ มีใบงานมาฝากเด็กๆค่ะ เล่มนี้ไม่ใช่ใบงานเป็นเล่มแบบฝึกหัดตัวเรานะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 2 ครั้งนี้จะให้เด็กๆเขียนตามรอยปะตามเพศของตัวเองเลือกเพียงแค่1ภาพเท่านั้นครูตั๊กเป็นผู้หญิงครูตั๊กก็จะเขียนตามรอยปะว่าเด็กผู้หญิงพร้อมกับระบายสีรูปภาพเด็กผู้หญิงนะคะ ส่วนเด็กผู้ชายเช่นกันไม่ต้องมายุ่งรูปภาพของผู้หญิงเลย มาเขียนคำว่าเด็กผู้ชายแล้วก็ระบายสีรูปเด็กผู้ชายนะคะ วันนี้ครูตั๊กมีคลิป ที่อยากจะให้ผู้ปกครองอะค่ะ สนทนากับลูกของตัวเองนะคะ โดยใช้ประโยคคำถามว่า What is your name นะคะ ผู้ปกครองถามลูกนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปด้วย แล้วก็ให้เด็กๆตอบว่า My name is แล้วก็บอกชื่อของตัวเองนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็ขอให้ผู้ปกครองนะคะ กับเด็กมีความสุขกับการเรียน on hand ในครั้งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ครูตั๊กลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Hello everyone, my name's Panida Muay Suk. You can call me Teacher Pink. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน นักเรียนชั้นป.2 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ Teacher Pink นะคะ เป็นคุณครูประจำวิชาภาษาอังกฤษจะมาสอนนักเรียนนะคะ วิชาภาษาอังกฤษของเรานะคะไม่ยากเลย เริ่มต้นชั่วโมงแรกนะคะ คุณครูก็จะสอน จะเป็นการสอนทบทวนให้นักเรียนเนี่ยฝึกเขียนตัว A ถึง Z นะคะจำได้ไหมภาษาอังกฤษ A ถึง Z นะคะ A ถึง Z ใครท่องได้บ้างเอ่ยยกมือขึ้น A ถึง Z ท่องได้แล้วเขียนถูกหรือเปล่ายังจำได้หรือเปล่าตอนป.1 คุณครูเขาสอนมาแล้วนักเรียนจำได้ไหม
ตัว A พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ A พิมพ์เล็กนะคะ A พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ A พิมพ์เล็ก ตัวนี้คือตัว B B B พิมพ์ใหญ่แล้วก็ B พิมพ์เล็กนะคะ ต่อไปตัว C
เพลงลูก arm แขนนะคะ
C C พิมพ์
วันนี้ก็จะมีคำศัพท์ 3 คำ ลูกลองไปฝึกอ่านนะลูก แล้วก็ ฝึกแปลนะคะ เดี๋ยว ชั่วโมงต่อไปครูจะมีการเขียนตามคำบอก ด้วย ฝึกอ่านทบทวนคำศัพท์ จำคำศัพท์ให้ได้มากๆนะลูก แล้วลูกก็จะเก่งภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้นะคะสำหรับวิชาภาษาอังกฤษ 1 ชั่วโมงของเรานะคะ ครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะนักเรียน วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ เรามาทบทวนบทเรียนกันนะคะ การหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนนะคะ เริ่มจากข้อที่ 1 5 หารด้วยเศษ5ส่วน7ทำยังไงคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ เริ่มจาก 5 เป็นตัวตั้ง เสร็จแล้วหาร ในกรณีที่หารด้วยเศษส่วน เราจะดำเนินการเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นเครื่องหมาย คูณ จากนั้นคูณด้วยอะไร คูณด้วยส่วนกลับของตัวหาร จากเศษ5ส่วน7ส่วนกลับก็คือเศษ7ส่วน5เรามาลองดูว่า จากที่เราเรียนไปเนี่ยนักเรียนเข้าใจหรือไม่ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด 1.16 หน้า 36 ถึง 37 นะคะ มีทั้งหมด 8 ข้อนะคะนักเรียน ลองทำแล้วต้องตรวจคำตอบด้วยนะว่าเราทำถูกไหม แต่ละขั้นตอน ถ้าแสดงวิธีทำ ถ้านักเรียนทำผิดตั้งแต่บรรทัดแรก ก็จะผิดจนถึงบรรทัดสุดท้าย เพราะฉะนั้นรอบคอบ ไม่ต้องรีบนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เอาไว้เท่านี้เนาะ แล้วยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ทั้งนักเรียนชั้นม2/1 แล้วก็ม2/2 นะคะ ตอนนี้นะคะนักเรียนคนไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้พิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ลงในข้อความในสายนะคะ ให้นักเรียนพิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นแล้วก็เลขที่ให้ครูทราบด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำการเช็คชื่อนะคะ ว่ามีใครเข้าเรียนบ้างนะคะ อันนี้เป็นการทวนนะคะ นักเรียนเห็นหน้าจอไหมคะ เห็นค่ะเห็นนะคะ
เห็นครับ
หน่วยที่1นะคะ เทคโนโลยีกับชีวิตนะคะ นักเรียนถ้าคนไหนไม่เห็นสามารถซูมหน้าจอได้นะคะที่โทรศัพท์มือ
โอเคครับเพชรรัตน์ครับ
แปรงสีฟันครับครูแปรงสีฟันครับผม
ถือเนาะ โอเคค่ะ ครับ ยังไงครับ อธิบายมาเลยลูก
สมัยแต่ก่อนเขาใช้ผ้าก็เกลือครับแล้วก็ถูปากครับ
โอ้ใช่ใช่
ปัจจุบันก็เป็นแปรงสีฟันอย่างเงี้ยครับ
โอเคค่ะ แล้วในปัจจุบันนี้มีแปรงสีฟันกี่ประเภทลูก
มีสองประเภทครับครูแบบแปรงไฟฟ้าครับแล้วก็แปรงอย่างเงี้ยครับปกติครับ
โอเค ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ บวก โอเคนะ พร้อมยังคะ1 2 3 เอายิ้มสวยๆลูก1
ผมครับ
2 3โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวพอออกจากห้องแล้วให้นักเรียนเข้าไปดูงานในคลาสรูมนะคะ เดี๋ยวครูจะแปะตัวอย่างไว้ให้นะ
บ่ายครับครูผมมาแล้วครับบ๊ายบาย
โอเคค่ะพักกลางวันนะคะ ทานข้าวให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเรียนต่อตอนบ่ายนะ สวัสดีค่ะ
ครับผมครับผม